มาต่อกันที่จังหวัดอำนาจเจริญครับผู้ชมครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับพ่อเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ 2567 นะครับซึ่งภายในงานนี่ก็มีพระวิชัยมุนีที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระครูถาวรศาสนคุณครับเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญได้นำคณะสงฆ์และกับพุทธศาสนิกชนนะครับร่วมใจและกับพากันสวดมนต์ข้ามปีฮะเพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับและก็เพื่อส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาและกับประชาชนทั่วไปนะครับพร้อมทั้งนั่งรับนะครับผมคำสอนของพระพุทธศาสนามาบ่มเพาะเสริมสร้างพลังใจให้มีจิตใจที่ผ่องใสลดละเลิกอบายมุขทั้งปวงนะครับก็ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและก็ครอบครัวพร้อมทั้งสังคมรวมไปถึงประเทศชาติไทยเฮานำน้องแต่งเนาะ
ค่ะ
เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปนำนั่นเองนะครับต้องบอกว่าหลากหลายจังหวัดเพิ่นก็ได้มีพิธีนะครับผมสวดมนต์ข้ามปีแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเฮาเองและกระทั่งจังหวัดของเพิ่นก็ได้จัดแบบนี้ทั่วประเทศเลยได้แต่ง
สวดมนต์ข้ามปี ค่ะ